คอมเมนต์นี้ถามว่าพลาสติกที่ห่อหมูยอก่อนจะห่อใบตองนะเป็นอย่างขึ้นต้องห่ออันตรายหรือเปล่าไม่ห่อจะเป็นยังไง นี่ถ้าเป็นที่ทางโรงงานเฮ้าเสือนปะใบตองเทียมนะครับ อืม อร่อย กินก่อนเลย อันเนี้ยใบตองเทียมพลาสติกของเราเป็น food grade หนึ่งทนความร้อนทนความเย็นได้อย่างดี ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย แล้วสองถ้าไม่ใส่เนี่ยจะเป็นยังไง หมูยอเรานึ่งเนาะ เวลานึ่งเนี่ยน้ำจะซึมเข้าไปในเนื้อหมูยอคาร์บอนนี่เสียง่ายสองสีใบตองธรรมชาติจะซึมเข้าไปเนื้อหมูยอ จากสีขาวๆสีสีกลายเป็นแหล่ๆดิ <laughs> นี่ขาวๆน่ากินเพราะว่ามีใบตองเทียมอยู่
Okay.
ถ้าไม่ห่อ เสียง่ายเพราะน้ำซึมเข้าสอง สีไม่สวยไม่น่าทาน หมูยอร้อนๆใครอยากกินอยากทานหมูยออุบลสูตรต้นตำรับ แบบนี้จัดโปรให้อยู่ครับผมขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม แบบนี้เฉพาะเนื้อไม่ได้รวมใบตอง และใบตองบางแค่นี้ นี่ เน้นเนื้อไม่เน้นใบตองนะครับ จัดโปรอยู่ซื้อ สาม แท่ง ปกติหน้าร้านขายแท่งละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สาม แท่งเนี่ย ไม่พอหรอก เพราะเรามีสี่สูตรหนังหมูสาหร่ายเห็ดหอมพริกไทยดำซื้อสามวันนี้ขอ สองแท่ง รวมกันเป็นห้าแท่ง น้ำยำให้เพิ่มอีกขวดหนึ่งซื้อสามสองรวมกันเป็นห้าน้ำยำอีกหนึ่งขวด ไม่ต้องจ่ายราคาเต็มทั้งหมดนี้ สามร้อยหกสิบห้า บาท ก่อนจะส่งแช่ฟิตแข็งทุกแท่งเราไม่ต้องกลัวเสีย ใครจะสั่งรีบกดสั่งเลย
Okay.
ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ